วันนี้ผมจะทำยำเส้นแก้วนะครับ นี่ฮะวัตถุดิบก็จะมีเส้นแก้วครับ แล้วก็มีหมูสามชั้นสไลด์นะครับ มีพริกกระเทียมครับ มีต้นหอมผักชีครับ มีเห็ดนางรมหลวงใหญ่ครับ มีมะเขือเทศฮะ มีหอมแดงครับ มีหอมใหญ่ครับ มีมะนาวครับ แล้วก็มีขึ้นฉ่ายครับ ก่อนอื่นก็ซอยในส่วนของพวกผักก่อนนะฮะ จะมีหอมแดงแล้วก็หอมใหญ่นะครับ หั่นบางๆนะฮะ แล้วก็ตามด้วยเห็ดครับ แล้วก็ต้นหอมผักชีนะครับ แล้วก็มะเขือเทศฮะ แล้วก็ในส่วนของขึ้นฉ่ายนะครับ เส้นแก้วนี่ก็เอาออกมานะฮะ แล้วก็บีเล็กน้อยนะครับ ขี้มันออกนะฮะ แล้วก็หั่นครับ แล้วค่อยนำไปลวกฮะ จะไม่ลวกก็ได้นะครับ นะครับ แล้วก็สามชั้นสไลด์นี่มันใหญ่ไปฮะ ผมจะหั่นครึ่ง แล้วตามในส่วนของน้ำจิ้มนะครับ น้ำยำนะฮะ ใส่รากผักชีไป แล้วก็ตามด้วยในส่วนของพริกกระเทียมนะครับ ตำพอหยาบๆนะฮะ คราวนี้มาลวกในส่วนของเส้นแก้วฮะ ผมจะลวกแค่ประมาณสัก20-30 วิพอนะฮะ หรือใครจะไม่ลวกก็ได้นะฮะเนี่ยฮะตักพักไว้นะฮะ มันจะได้กรุบๆนะครับ ตามด้วยเห็ดครับ พอสุกก็ตักพักไว้นะฮะ ใส่รสดีลงไปครับ คราวนี้จะลวกในส่วนของหมูสามชั้นนะฮะ นี่ครับผมจะลวกพอสุกนะฮะ พอให้มันนุ่มๆนะฮะ คราวนี้เรามาเริ่มยำนะครับ ใส่พริกกระเทียมที่เราตำไว้นะฮะ ตามด้วยในส่วนของน้ำมะนาวนะครับ น้ำมะนาวนี่ที่ผมใช้นะฮะ ใช้อยู่ประมาณ 9 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาครับ น้ำปลานี้ผมใช้อยู่ประมาณสัก 8 ช้อนโต๊ะนะฮะ แล้วก็ตามด้วยในส่วนของน้ำตาลทรายนะครับ น้ำตาลทรายนี่ผมใช้ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะฮะ คนให้ในส่วนของน้ำตาลทรายละลายนะฮะ แล้วก็ชิมรสชาติดูนะครับ ได้รสชาติที่ต้องการก็ตามด้วยหมูสามชั้นนะครับ สำหรับผมนะฮะเปรี้ยวนิดครับ แล้วก็หวานหน่อยนะฮะ เค็มเล็กน้อยครับ แล้วก็ตามด้วยเผ็ดนะฮะ รสชาติสำหรับผมนะครับ เพื่อนๆพี่ๆชอบรสชาติแบบไหนก็ตามต้องการเลยฮะ แล้วก็ตามด้วยเห็ดครับ คราวนี้ก็ใส่ตัวในส่วนของเส้นแก้วลงไปนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะฮะ ผมไปซื้อเส้นแก้วมาค่อนข้างจะน้อยไปนิดนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะฮะเนี่ยผสม แล้วก็ ชิมรสชาติอีกรอบนึงนะครับ เผื่อรสชาติมัน drop ลงนะเพราะว่าบางทีเราใส่หมูแล้วก็ใส่ตัวในตัวเห็ดเนี่ยเห็ดมันจะมีน้ำด้วยนะฮะ ตามด้วยในส่วนของหอมแดงแล้วก็ขึ้นช่ายนะฮะ แล้วก็หอมใหญ่ครับ นี่ครับ เมนูทานเล่นฮะหรือเป็นกับข้าวก็ได้ครับ เส้นแก้วนี้มีประโยชน์นะฮะเท่าที่ผมหาข้อมูลนะฮะ ช่วยลดน้ำหนักครับตามด้วยในส่วนของมะเขือเทศฮะ แล้วก็ต้นหอมผักชี เป็นอันเสร็จนะครับแค่นี้ฮะ ไม่ยุ่งยากอะไร ส่วนรสชาติเนี่ยก็ตามที่เราต้องการนะฮะแต่เครื่องปรุงก็มีอยู่แค่ประมาณนี้นะฮะ ยังไงฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ นี่ฮะแค่นี้ก็พร้อมตักเสิร์ฟได้แล้วฮะ เสร็จแล้วครับ ขอบคุณครับ